สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บัวสวรรค์ Channel นะคะ มื้อนี้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้น้องแหม่มจะพาพี่น้องมาที่ อ่า ไหนกันนั้นนะคะ ติดตามดูกันได้นะคะ มื้อนี้นะคะน้องแหม่มสิ อ่า พาพี่น้องมาเฮ็ดจิกลิกจอกหลอกค่ะพี่น้อง เฮ็ดจิกลิกจอกหลอกในหน้าที่ตรงนี้ก็คือ อ่า สิมาหลอยอั่น เอาเงินไปโปะเล่มรถน้องพารวย ออกมาให้คุณยายกองนะคะ ซึ่งเพิ่นบ่รู้ว่า อ่า ลูกสาวไปหลอยอั่น ไปหลอยอั่นปิดงวดออกมาให้เพิ่นนะคะพี่น้อง ซึ่ง อ่า การเฮ็ดอิหยังเราก็ต้องมีเงินทุนสำรองเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสำหรับน้องแหม่มก็เงินก้อนนี้ก็บ่แม่นเงินหลวงหลายนะคะสำหรับผู้อื่นนะคะ แต่ว่าเงินก้อนนี้สำหรับครอบครัวแหม่ม ครอบครัวเล็กๆน้อยๆ ครอบครัวที่แบบสู้ทุกข์สู้ยากมาแต่น้อยแบบเริ่มนับหนึ่งใหม่เบิดทุกอย่างนี่คือ มันก็สุดๆแล้วนะคะ กว่าจะได้เงินก้อนนี้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายค่ะพี่น้องก็ซุ่ม ซุ่มเก็บซุ่มมัธยัสถ์มา มา มาโดนหลายเติบนะคะพี่น้อง แต่ว่าคุณแม่บ่รู้ว่า อ่า แหม่มสิมา อั่น หลอย อั่น ไถ่เล่มรถให้เพิ่น หนูบอกเพิ่นว่ามาเฮ็ดธุระก่อนเด้อ มาหาเอื้อยว่าซั้นนายอำนาจนะคะพี่น้อง มาหลอยเฮ็ดจิกลิกจอกหลอกนะคะ เดี๋ยว อ่า กลับไปฮอดเรือนเพิ่นสิมีหน้าตา อั่น ท่าทางจั่งใด เพิ่นสิตกใจบ่นะคะว่า อั่น เราคือมีเงินไปไถ่ออกมาให้เพิ่นนะคะพี่น้อง ก็บ่ บ่ได้อยากตั๋วแม่เดะค่ะ แต่ว่า อั่น บ่อยาก บ่ได้อยากตั๋วแม่ว่า อั่น ออกมาหาเอื้อยมาเฮ็ดธุระนะคะ ก็มาเฮ็ดธุระอีหลีนะคะ แต่บ่ได้บอกว่ามา มาอิหยังนะคะพี่น้อง เออ ก็เลยแบบ สิมาเฮ็ดคลิปวิดีโอนี้ให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะคะว่า อั่น คุณแม่เราหลังจากได้เล่มรถเพิ่นสิเฮ็ดหน้าตาแบบใด หรือว่า อั่น เลาสิมีคำเว้าจั่งใดนะคะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นคลิปวิดีโอนะคะ อ่า โทรศัพท์น้องแหม่มเครื่องที่หนูใช้ประจำ iPhone มันมีปัญหา ก็เลยใช้ อ่า โทรศัพท์สำรองแทนนะคะพี่น้อง อาจจะ อั่น คุกคุกคักคักในเรื่องที่แบบว่าการตัดต่อนั่นนู่นนี่ก็ขอกราบประทานอภัยนำหลายหลายนะคะ เพราะว่าเนาะ อั่น อันไหนที่เราบ่เคยใช้เรามาเฮ็ดใหม่มันก็สิแบบยังบ่ทันได้ชำนาญมือปานใดนะคะพี่น้อง ก็เลย ก็เลยเบิ่งว่ามันสิตัดต่อคลิปได้บ่ หรือว่า อั่น จะเฮ็ดเป็นคลิปยาวหรือจะตัดต่อคลิป หรือว่าจะเอาลงช่องจั่งใดนั่นนะคะพี่น้อง พี่น้องก็คอยให้แรงเชียร์แรงใจลุ้นไปตามตามกันนะคะ ว่าน้องแหม่มจะ <laughs> เอาคลิปนี้ลงได้บ่หรือว่าคันเอาคลิปลงได้ก็คือพี่น้องเห็นนะคะ คันเอาคลิปลงบ่ได้ก็คือพี่น้องบ่เห็นนะคะ เอ่อ แล้วก็ลุ้นไปตามตามกันว่าคุณแม่สุวิมลเราสิเป็นจั่งใด สิตกใจบ่หรือเลาสิซื่อซื่อหรือเลาสิจั่งใดนะคะ อันนี้แอบเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์ยายกองอีกแล้วนะคะพี่น้อง โอเคค่ะ ตอนนี้เราไปกดเงินกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปทำธุระไถ่เล่มรถออกมาให้ยายกองนะคะ นั่นก็คือน้องพารวยนะคะ รถตู้จอดอยู่เรือนพี่น้องตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ใช้รถเก๋งไปซะก่อนนะคะพี่น้อง โอเคค่ะ ไปกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมา กดตังค์พี่น้อง โอเคค่ะ ไปกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงตู้ เอ ที เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะทำการรูดกันนะคะทีนี้ <laughs> โอเคค่ะ
มาโหลดมาโหลดมาจอดมาให้เพราะบายทุกคน
รอรอเงินนะคะ รอตังค์นะคะ <coughs> ร้อยเฮ็ดพี่น้องร้อยเฮ็ดเราบ่จักดอก <coughs> เทิงเป็นหวัดเทิงมาเฮ็ดธุรกรรมให้แม่นะคะ ธุรกรรมว่าซั่นเออมาร้อยเฮ็ดพี่น้อง โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ สิ่งที่ต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปที่ อ่า อันนี้ก็คือเอิ้นเมืองไทยลิปซิ่งกันนะคะ โอเคค่ะ เดินทางกันเลยค่ะ ทิ้งทอง ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองไทยลิปซิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลาอีเพิงจะเสียเงินแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยทำใจก่อน <laughs> ยายกองเนาะยายกอง ข้าวหนาข้าวในให้เพิ่มพูนกว่านี้เด้อยายกองเด้อเด้อเด็ดแม่เด้อ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะโอ๊ย ทำใจยากเว้ย <laughs> ทำใจลำบากมากนี่นี่เออว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังแม่ก็พอหาให้เฮาได้หลายกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะถึงเวลาตอบแทนท่านบ้างนะคะ เที่ยวหน้าเที่ยวในให้ได้หลายกว่านี้เด้อเจ๊กองเด้อ <laughs> โอเคค่ะ พี่น้องเราไปกันเลยค่ะ ยืยยืยยืย อีเผิงจะเสียเงิน <laughs> โอเคนะคะพี่น้อง <coughs> อึบ <laughs> น้องเผิงจะเสียตังค์นะคะ นี่นะ ถึงแล้วค่ะ
ประมาณค่ะมันหมุนบ่ได้พุ่นละหมุนบ่ได้พุ่นละแม่จั่งสิมาเอา
ตอนนี้เรารอเวลานะคะ ตอนนี้ติดลูกค้าอยู่นะคะ
จ้า
รอเวลานะคะ รอเวลารอเชือดพี่น้อง โอเคนะคะ รอต่อไปนะคะพี่น้อง ผ่านมาแล้วประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ถ้าต่อไปพี่น้องเฮ็ดตาละหอย จังไดก็ได้จ่ายแท้แน่นอน รอต่อไปนะคะ รอต่อไปค่ะ
บัตรเจ้าได้หรอ
หลังจากรอประมาณ สิบแปด นาทีกว่าๆนะคะ จะ ยี่สิบ นาทีมื้อนี้ก็ อ่า ลูกค้าเพิ่นหลายนะคะพี่น้อง มีแต่คนแบบมาปิดมาปิดมาปิดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนบัวสวรรค์ไม่เสียตังค์แน่นอนนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เหลือประมาณหนึ่งคิวนะคะพี่น้อง โอ้ย อันนอนคิดนอนอ่านอยู่ในเมื่อคืนว่า สิเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดหยังน้อเซอร์ไพรส์ยายน้อ ก็เลยว่า ก็เลยว่าบ่เซอร์ไพรส์ดอก ก็สิไปไถ่ออกให้เลาธรรมดานี่ล่ะ ก็เลยว่า ใครก็เสียดอกถิ้มเนาะพี่น้องเนาะ มีเงินก็เออไถ่ออกไปนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงทุกประเภทนะคะพี่น้อง เออ ตอนขึ้นละอย่าหลง ตอนลงละอย่าท้อนะคะพี่น้องสู้ๆนะคะ อันนี้ส่วนสิได้พี่น้อง ถ้าเก็บห้าเก็บสิบนะคะ อืม ส่วนสิได้ลางหม้องลางเจ้าก็ได้กราบเอาไหว้เอานะคะลางหม้อง <laughs> บ่อยากจะพากนะคะพี่น้อง ถึงเวลาของเราแล้ว บ่ต้องตื่นเต้นบัวหวัน <laughs> ได้แท้แน่นอน ได้จ่ายแท้แน่นอน เป็นจั่งใดพี่น้อง <laughs> นะคะ ลูกที่ดีบ่จำเป็นต้องแบบพร้อมเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ ลูกที่ดีขอให้ ขอ ขอให้แค่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่พ่อกับแม่ก็ อ่า สู้ทุกอย่างนะคะ เฮ็ดนำพ่อนำแม่ก็สุดๆแล้วนะคะพี่น้อง โอเคค่ะ ถึงเวลาของเราแล้ว เสียตังค์แล้ว ไปพี่น้อง ถึงเวลาของเราแล้วพี่น้องนะคะ
ช่อง YouTube เหรอพี่
พี่เพจช่อง YouTube ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ทำอะไรเนี่ย
ได้เงินดีปะ
อืม
ชื่อช่องอะไรพี่เผื่อได้ติดตาม
บัวสวรรค์ Channel ค่ะ
อ๋อบัวสวรรค์บุญโทเออนักร้องใช่ไหมพี่
ค่ะ บัวสวรรค์วัน ค่ะนักร้อง
นี่น้องผมดูประจำเลยเนี่ย
อ๋อเหรอคะขอบคุณค่ะ
โอ้เป็นแฟนคลับ
ไปเป็นหมอลำไปเป็นหมอลำ
เป็นแฟนคลับเลยนี่
ขอชื่อนามสกุลลูกค้าค่ะ
เบญจวรรณวันโท
บัวสวรรค์บุญโทเขามาถ่ายช่องเราไงออกกล้องเมื่อไหร่จะออก
ตายแล้ว ตายแล้วพี่น้อง
ของลูกค้าเป็นรถวีโก้นะคะ
อันตัวอันโตโยต้าอันคอมพิวเตอร์อัน
อ๋ออ๋อเป็นรถตู้
รถตู้ค่ะ
ของลูกค้านะคะเก้าหมื่นสองพันบาทมีส่วนลดเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเก้านะคะเหลืออยู่แปดหมื่นสี่พันหกร้อยหนึ่งบาทค่ะ
วันนั้นมาจ่ายเหลืออยู่แปดหมื่นเนี่ยค่ะ แปดหมื่นสาม
ไหนของ
จ่ายไปแล้วสองงวด
มึงไปเสร็จนะคะ
โอเคนะคะ
ก็คือยอดคงเหลือมันบ่ได้คิดดอกเบี้ยค่ะมันคิดแค่ยอดคงเหลือ
แป๊บนึงนะคะ ถึงเวลาเราจะเดินเชือดพี่น้อง เท่าไหร่ก็ค่ะ
แปดหมื่นสี่พันหกร้อยหนึ่งบาทค่ะ ตื่นเต้นจังเลยใครส่งมาให้ก็ไม่รู้หลายคนเนาะสื่อของไม่ใช่
เอกเลย เอกอะไร
บัวสวรรค์โดนเฉือดพี่น้อง
อะไร
เบากว่าเก่าพี่น้อง จากบ่มีหยังกินแฮ่งสิบ่มีหยังกิน <laughs> บ่มีหยังกินนี่คือหมายถึงว่าหายากแล้วนะคะเงินซุมื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้เบายิ่งกว่าค่ะ บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องทำเพื่อครอบครัวเราทำได้นะคะ
ชื่อนามสกุลชื่อนามสกุลเบอร์โทรเงินทอนลูกค้าสามร้อย
ตัวใดคะพี่
ชื่อนามสกุลสองช่องช่องสุดท้ายเบอร์โทรสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเงินทอนนะคะ นี่เงินลูกค้านะคะการหนาขึ้นไหมคะขอบคุณค่ะ
เฮ้เฮลน้องพารวยกลับบ้านนะคะ โอเคค่ะ หลังจากคลิปนี้วิดีโอนี้กะ เราได้ของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดีใจได้ย่ายกล่องคือสิดีใจแห้งเนาะคือสินอนหลับ อืมโผดโพงงูบวบนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามเพื่อรอชมคลิปใหม่ๆของน้องแหม่มบัวสวรรค์วันโทด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ ไปให้ย่ายกองนอนกอดกันเด้อพี่น้องวันนี้เด้อบ๊ายบาย